สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน FC ใน TikTok นะครับแต่เดี๋ยว รอ1 ทุ่มเป็นต้นไปรอประมูลปืนนี้นะครับผม ตั้งใจเปิดบิลใน TikTok เลยนะครับพยายามมัดไลฟ์สดขายของมาใน TikTok ในจอง 2 ปีแล้ว ไม่เคยขายอะไรเพื่อนเอาไลฟ์ไม่มีคนแลเนี่ย แต่เดี๋ยวผมลงสีปืนนี้สดๆนะครับ กาใส่มาเลยครับ ราคา 99 บาท ผมจัดส่งให้ฟรี ถึงถ้าไม่มีใครแล คนที่ว่าประมูลไป 99 บาทนั้นนะครับ ก็ได้เอาไปเลย เดี๋ยวผมส่งให้ จัดส่งให้ฟรีนะครับ เดี๋ยว 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ แลบรรยากาศสดๆ เวลาเราลงสีสดๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเวลานักท่องเที่ยวไรต่างไทยต่างชาติไรมุงว่ามันเร้าใจแค่ไหนเนี่ย หน้าร้านขายอยู่ 1,500 บาทนะครับ ก็ตอนนี้หมดไม่เหลือนะครับ เพราะว่ามีออเดอร์อย่างอื่นเข้ามาหลายรายการด้วยนะครับ ไม่ได้ทำลายนี้ ทำมาน้อยนะครับ ก็ถ้าว่าพี่ๆท่านใดชอบก็อันนะครับ เดี๋ยวรอใส่ราคาประมูลไปเลยครับ ที่ 5 ที่ 10 บาท 20 บาทได้ไหม ผมเปิดแต่ 99 บาท ถึงถ้าไม่มีใครแลก็คืออันนี้ก็เอาไปเลย ผืนนี้ 99 บาท ผมจัดส่งให้ฟรีครับผม แหลงจริงครับ นี่นะครับ รอลงป่าปืนหลังอยู่นะครับ เดี๋ยวก็รอไล่กันบรรยากาศสดๆที่หน้าร้าน เดี๋ยวนางแลนด์มาร์คเลยนะครับ เปิดที่ 99 บาทนะครับ ถ้าไม่มีใครแลกันนี่ก็ใส่ 99 บาทเลยครับ ถ้าใครได้ไปก็เดี๋ยวผมจะส่งให้ฟรีนะครับ แต่ว่าประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ เพราะว่าผมติดออกบูธอยู่ 2-3 วันกันเลยอะ เดี๋ยว 1 อาทิตย์เดี๋ยวผมจัดส่งให้ โอเค เตรียมด้วยราคานะครับ 99 บาท เปิดประมูลที่ 10 บาท 20 บาทนะครับ ถ้าไม่มีใครสนใจก็คือ 99 บาท เอาไปเลยผืนนี้ ในราคา 1,500 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันครับ 1 ทุ่ม สวัสดีครับ